กราบสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านครับ ข่าวดีคนมีหนี้ครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยอนุมัติแล้วครับพักหนี้ทุกธนาคารเพิ่มอีกหกเดือนครับก่อนจะไปรับชมรับฟังขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆอีกนะครับ นางลุ่งผู้ช่วยผู้ว่าการสายเสถียรภาพระบบการเงินและยุทธศาสตร์องค์กรธนาคารแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าหากดู เอส เอ็ม อี มีวงเงินสินเชื่อไม่เกินหนึ่งร้อยล้านบาทซึ่งเข้าสู่โครงการพักหนี้ตามพระราชกำหนดการให้ความช่วยเหลือทางการเงินแก่ผู้ประกอบการวิสาหกิจที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดทั้งสิ้นมีราว หนึ่งจุดศูนย์ห้า ล้านบัญชีหรือคิดเป็นยอดหนี้ หนึ่งจุดสามห้า ล้านล้านบาท แบ่งเป็นลูกหนี้ธนาคารรัฐ สี่แสนล้านบาทและลูกหนี้ธนาคารพาณิชย์ เก้าจุดห้า แสนล้านบาทเบื้องต้นธนาคารแห่งประเทศไทยมีการออกประกาศให้สถาบันการเงินคงสถานการณ์การจัดชั้นลูกหนี้ เอส เอ็ม อี กลุ่มนี้ถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อให้ลูกหนี้สามารถใช้เวลาช่วงที่เหลือหลังจากหมดมาตรการพักหนี้ เอส เอ็ม อี เป็นการทั่วไปวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้ไปจนถึงสิ้นปีในการเจรจาปรับเงื่อนไขการชำระหนี้ต่างๆกับสถาบันการเงินจึงจะช่วยให้ไม่ให้ลูกหนี้เหล่านี้กลายเป็นหนี้เสียและเป็นการเพิ่มแรงจูงใจให้กับแบงก์เร่งดำเนินการปรับเงื่อนไขการชำระหนี้ครับทั้งนี้หากลูกหนี้ยังไม่สามารถกลับมาชำระหนี้ได้ตามปกติหรืออาจจ่ายได้บางส่วนธนาคารพาณิชย์ยังคงมีมาตรการในการช่วยเหลือลูกหนี้อย่างต่อเนื่องจนกว่าจะกลับมามีรายได้เพิ่มขึ้นพอเพียงในการกลับมาชำระหนี้ได้เช่นการปรับเงื่อนไขการชำระหนี้ตามความเหมาะสมของลูกหนี้แต่ละรายเพื่อไม่ให้กลายเป็น เอ็น พี แอล และอาจมีมาตรการอื่นๆตามความเหมาะสมต่อไปเช่นการลดอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อบัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคลเป็นต้นครับสำหรับกรณีที่ลูกหนี้ไม่ไหวไม่สามารถผ่อนได้หรือรายได้ยังไม่กลับธนาคารพาณิชย์ก็สามารถพิจารณาพักลูกหนี้เป็นการเฉพาะเป็นรายกรณีได้อีกไม่เกินหกเดือนในเบื้องต้นนับตั้งแต่สิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงจนสิ้นเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับพี่น้องครับทั้งนี้จากที่ธนาคารแห่งประเทศไทยหารือกับธนาคารพาณิชย์ราว เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ พบว่ามีเกินครึ่งที่สามารถกลับมาจ่ายหนี้ได้ดังนั้นที่มีคนกังวลว่าเราอาจเห็นลูกหนี้ตกหน้าผาเมื่อสิ้นโครงการมีคนจำนวนมากที่ไปต่อไม่ไหวก็อาจไม่เป็นแบบนั้นและคาดว่าจะไม่เกิดการผิดนัดชำระหนี้จำนวนมากในเวลาอันรวดเร็วหลังหมดมาตรการพักหนี้ขอขอบคุณที่มาจากกรุงเทพธุรกิจและสุดท้ายรวมสาระ Channel ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารอีกนะครับ